สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ เราลองมาเช็คพื้นฐานดวงชะตาของคุณกันนะครับว่า ทิศทางพลังงานนะครับต่างๆของคุณเป็นอย่างไรนะครับ มีเรื่องราวของโชควาสนานะครับในเรื่องไหนบ้าง แล้วก็ งานที่เป็นเป้าหมายทางจิตวิญญาณของคุณนะครับ หรืองานที่เป็นเขาเรียกว่าคุณเกิดมาเพื่อที่จะทำนะครับ ต่างๆนั้นเป็นอย่างไรก็มาดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็มาเช็คเป็นแนวทางเท่านั้น ซึ่งคุณจะอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะครับ ถึงแม้ว่าคุณอยู่ในลัคนาราศีสิงห์แต่คลิปตรงเนี้ย ไม่ได้เป็นภาพรวมอ่าไม่ได้เป็นแบบส่วนบุคคลเนาะดังนั้นมันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ผมอ่านไปตามพลังงานของไพ่เนาะแต่ เทคนิคหรือแนวทางการอ่านของผมก็คือให้คุณได้มุ่งเน้นนะครับ หรือ awareness ครับ ตื่นรู้ครับในพลังงานของตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกเดินครับกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณเอง เพราะว่าคุณ แต่ละคนมีฟรีวิวครับ หรือคุณลิขิตชีวิตของตัวคุณเองได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมทำเป็นคอนเทนต์นะครับ ก็ไม่ดราม่าเนาะว่า ตรงหรือไม่ตรงหรืออะไรต่างๆ ไม่เห็นจะเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอะมันมีเหตุและผลมันเป็นพลังงานนะครับที่ที่เราสั่นสะเทือนออกไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างดีหรือไม่ดีนะครับ อยู่ที่ตัวคุณหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันชาวลัคนาสิงห์ครับ พื้นฐานดวงชะตาชาวลัคนาสิงห์ อาจจะเป็นพื้นฐานหลังจากนี้นะครับ หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณหลังจากนี้ก็ได้ที่คุณมาเจอไพ่นะครับ มาเจอช่องมาเจอคลิปนี้นะครับ Two of Pentacles ครับ จริงๆชาวราศีสิงห์นะครับชาวลัคนาสิงห์นะครับ Two of Coins เนี่ยอาจจะเป็นไพ่ของ เอ่อเขาเรียกว่าคุณมีความสามารถนะครับในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือคุณเป็นคนที่ชอบที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณ หรือคุณเป็นคนที่ตอนนี้อาจจะกำลังหาสมดุลนะครับในเรื่องราวในเรื่องราวของชีวิตของตัวคุณอยู่ ในเรื่องราวของการเงินนะครับ ในเรื่องราวของการงานอาจจะมีในช่วงนี้บางคนอาจจะมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับ หรือเอ่อเขาเรียกว่ามีการบริหาร จัดการบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ทิศทางชีวิตของคุณนั้น เป็นไปตามที่คุณต้องการนะครับ หรือให้เกิดความสมดุลมากขึ้น บางคนอาจจะเป็นเรื่องเงิน บางบางคนอาจจะมีการตัดสินใจที่ต้องเลือกนะครับชั่งน้ำหนักนะครับของ เอ่อเป้าหมายต่างๆของตัวคุณก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูชาวลัคนาสิงห์ครับ Queen of Swords จริงๆคุณเป็นคนหาเงินเก่งนะครับ คุณรู้ช่องทางที่จะให้การเงินของคุณเข้ามา ตอนนี้เนี่ยคุณกำลังมุ่งมั่นครับ หรือคุณกำลังนะวางโครงสร้างนะครับ ในเรื่องราวของงาน ในเรื่องราวของธุรกิจของตัวคุณอยู่ แน่นอนว่า Queen of Swords นะครับ เงินจะมาจากความคิดของคุณ เงินจะมาจากไอเดียของคุณ เงินจะเข้ามาจากความสามารถศักยภาพของคุณหมดเลย มันอาจจะไม่ได้มาจากโชคอย่างเดียวนะครับ แต่มาจากตัวคุณล้วนๆ เพราะว่าในตำแหน่งที่สองตรงนี้เป็นตำแหน่งในเรื่องราวของการเงิน เป็นตำแหน่งในเรื่องราวของ อ่า กระแสการเงินเงินสดต่างๆที่จะเข้ามา มันจะเข้ามาจากตัวคุณ Queen of Swords นะครับ เข้ามาจากความสามารถศักยภาพของตัวคุณ เข้ามาจากธุรกิจของคุณ เข้ามาจากสิ่งที่คุณทำนะครับ เผลอๆเป็นการใช้ จิตดึงดูดเงินได้ด้วยนะครับ และตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วกระแสการเงินของคุณณช่วงนี้เนาะ ชาวลัคนาสิงห์ครับ มันมีเงินเข้ามา มันมีเงินออกไปอยู่ แต่คุณเห็นไหมครับว่า ผ้าตรงเนี้ยที่อยู่รอบๆตัวผู้หญิง มันไม่ได้มีการขาดออกไป มันเชื่อมโยงกันอยู่ มันเป็นเลขแปด มันกำลังไหลเวียนอยู่ ดังนั้นกระแสการเงินของคุณอะไหลเวียนอยู่รอบๆตัวคุณอยู่นะครับ การที่คุณรู้สึกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเงินน้อยเงินติดขัด นั่นแสดงเพราะว่า ลึกๆคุณอาจจะยังไม่ได้เชื่อในศักยภาพของตัวคุณมากพอครับ หรือคุณอาจจะยังไม่เชื่อว่าคุณคู่ควรที่จะได้เงินมากพอนะครับ พื้นฐานดวงนะครับของชาว ราศีชาวลัคนาสิงห์นะครับ The Magician ครับ Page of Coins ครับ The Tower ครับ ขออนุญาตเลื่อนไพ่นิดนึง จริงๆคุณเป็นคนมีความสามารถศักยภาพในการสื่อสารมากๆนะครับ ในตำแหน่งที่สามนะครับ มันพูดถึงตำแหน่งในเรื่องราวของการสื่อสาร ตำแหน่งในเรื่องราวของคุณอาจจะมีความโดดเด่นนะครับ หรือคุณอาจจะมีศักยภาพความสามารถที่จะพูดโน้มน้าวนะครับ จริงๆตัวคุณเนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดได้ คุณสามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า จิตของคุณหรือคำพูดของคุณอ่ะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณได้ อย่างที่เป็นในเรื่องราวของ อ่า คำพูด ติดปากของเราที่เราชอบพูดกันนะครับ หรือในเรื่องราวของแบบ คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณสามารถดึงดูดเงินที่จะเข้ามา อ่า จะมากจะน้อยอะครับ ขึ้นอยู่กับตัวคุณ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของตัวคุณด้วยนะครับ แล้วก็มี Page of Swords ครับ เดี๋ยวขอดูให้หมดก่อนนะครับ อืม Five of Cups ครับ ตอนนี้บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องราวของความรักเนาะ บางคนอาจจะเพิ่งอกหัก บางคนอาจจะเพิ่ง separate เส้นทางกัน บางคนอาจจะเพิ่งทะเลาะกับคู่นะครับ แต่ในไพ่ Five of Cups เนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งของคู่ครองพอดีครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้บางคนอาจจะมีเรื่องราวทุกข์ใจไม่สบายใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่ผมเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ครับ แล้วก็มี Five of Swords ครับ มี Five of Coins ครับ อืม Ace of Coins ครับ คีย์หลักๆของความสำเร็จของคุณคือความสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ความอดทน หลายๆคนรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยการเงินของคุณ อาจจะรู้สึกการเงินติดขัด อาจจะรู้สึกว่างานที่คุณทำมันเหนื่อยแต่ได้ผลลัพธ์น้อยนะครับ หรือตอนนี้บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในงานที่คุณมีความสุขมากนักนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งที่สิบ มันเป็นตำแหน่งในเรื่องราวของการงาน แน่นอนว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจองานที่ชอบ คุณอาจจะทำงานเพราะว่า เงินอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่า ทุกข์ใจเรื่องงานอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันไม่ใช่ มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณ บางคนอาจจะรู้สึกว่างานที่คุณทำมันเหนื่อย แต่ผลตอบแทนที่ได้รับมามันน้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้นะครับ หรือพลังงานของคุณ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เจองานที่ชอบ ให้เจองานที่ใช่ หรือจักรวาลอาจจะเข้ามาแทรกแซงคุณนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งที่ห้าตรงนี้มันเป็นตำแหน่งโครงการใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ โครงสร้างใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ ดังนั้นมันมีแนวโน้มที่คุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง บางคนอยู่ในวัยเกษียณนะครับ บางคนรู้สึกว่า เออ ในวัยเกษียณของคุณมัน มันดูแบบ ดู ดูเศร้าๆ ดูเบื่อๆ ดูหงอยๆนะครับ อะไรต่างๆเหล่านั้นมันก็อาจจะทำให้ถ้าใครอยู่ในวัยเกษียณคุณอาจจะต้องลองหากิจกรรมอะไรทำดูนะครับ จริงๆความปรารถนาของคุณเลยนะครับ ชาวลัคนาสิงห์ คุณอยากจะมีเงิน คุณอยากจะมีความมั่นคงในชีวิต คุณอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นเนี่ยทิศทางของคุณคือ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จโชคลาภของคุณอ่ะ มันมาจากตัวคุณอย่างที่ผมบอก มันอาจจะไม่ได้เป็นโชคลาภที่แบบ มันมีบ้างที่คุณอาจจะถูกหวยหรืออะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ผมรู้สึกว่าในตำแหน่งของโชคลาภ ในตำแหน่งลึกๆของจิตวิญญาณของคุณเลย คือคุณจะต้องหางานที่เป็นทางจิตวิญญาณของตัวคุณให้ได้ งานที่ตอบโจทย์จิตวิญญาณของตัวคุณให้ได้ งานที่คุณมาเพื่อทำ คุณได้เงินแต่สังคมได้สิ่งดีๆ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อืมแล้วก็มี Queen of Cup และคุณจะต้องตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วยครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสำหรับชาวลัคนาสิงห์ครับ ในพื้นฐานดวงของคุณ Queen of Cup คือคนที่มีความสุข และตรงนี้มันอยู่ในตำแหน่งในเรื่องราวของจิตวิญญาณ อยู่ในตำแหน่งในเรื่องราวของการตื่นรู้ อยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่า เป้าหมายของจิตวิญญาณของคุณ คุณมาเพื่อมีความสุข คุณมาในโลกนี้เพื่อมีความสุขได้ใช้ชีวิตในแบบของคุณแบ่งปันสิ่งดีๆออกไป แบ่งปันองค์ความรู้ แบ่งปันความสามารถศักยภาพต่างๆออกไป คุณ คุณรู้สึกว่าคุณต้องการอิสระ คุณต้องการอิสระในการใช้ชีวิต คุณต้องการอิสระ ในการอิสระทางการเงินนะครับ ผมรู้สึกว่าชาวลัคนาสิงห์เนี่ยในพื้นฐานดวงของคุณ ยิ่งคุณเดินทาง ยิ่งคุณท่องเที่ยว ยิ่งคุณออกไปหาประสบการณ์นะครับ หรือคุณออกจากข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่างของสังคมหรือของตัวคุณเองได้เนี่ย มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะครับ ถามว่าตอนนี้ในพลังงานอ่ะ มันมีความสุขไหม มัน มันเต็มไปด้วยทั้งความสุขความเศร้านะครับ มันปะปนกันไป เจอบททดสอบจะเจอการเปลี่ยนแปลงนะครับ เข้ามาต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นอยากให้คุณแบบแค่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณ ตำแหน่งที่น่าสนใจนะครับ ผมรู้สึกว่า Five of Cups เนี่ย บางคนเนาะก็อาจจะมีเขาเรียกว่าความรัก เนี่ย ยังยึดติดกับความรัก ยังมีความกลัวในเรื่องราวของความรักนะครับ หรือ คุณมีมุมมองความรักโดยการที่แบบ เอาความสุขของตัวคุณอ่ะอาจจะไปผูกติดกับคนอื่น คุณต้องมีคนนี้คุณถึงจะมีความสุขหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลง The Tower เนี่ยที่เข้ามามันอาจจะทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อาจจะทำให้คุณได้เจอพบเจอคนที่ดีมากขึ้น เจอคนที่ใช่มากขึ้นก็ได้นะครับ ในฐานดวงของคุณอาจจะมีการเริ่มต้น ใหม่หรือได้รับมรดกตกทอดครับจากครอบครัวนะครับ บางคนอาจจะเป็นที่ดิน บางคนอาจจะเป็นธุรกิจ บางคนอาจจะเป็น เขาเรียกว่าสืบทอดนะครับ พ่อแม่อยากจะให้คุณมาสืบทอดกิจการต่างๆของครอบครัว ดังนั้นในพลังงานของชาวลัคนาสิงห์นะครับ บางคนคือ มาพร้อมกับเงินอยู่แล้วนะครับ เออ มาพร้อมกับเงิน มีพ่อแม่ support มี เขาเรียกว่าพ่อแม่วางรากฐานต่างๆให้อยู่แล้วก็ได้ มันมีแนวโน้มบางคนครับที่อาจจะเจอผู้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนทางธุรกิจนะครับ ที่เข้ามา มีแนวโน้มจริงๆแล้วเนี่ยในพลังงานของคุณมันมีแนวโน้มของการแต่งงานก็ได้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ หรือนะครับมันมีในเรื่องราวของ การหลงเสน่ห์นะครับ ชอบคุณเปย์คุณนะครับ มีคนเอาเงินมาให้คุณ มีคนเอาเงินมาแบบ support สนับสนุนคุณก็ได้ ผมรู้สึกว่านะครับมันจะมีเรื่องราวของการซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะครับ บางคนอาจจะเป็นคอนโด บางคนอาจจะอาจจะเอาเงินไปลงทุนนะครับในเรื่องของที่ดินในเรื่องราวของคริปโตในเรื่องราวของทองนะครับต่างๆเข้ามา แต่ผมรู้สึกว่า คุณจะจ่ายเงินออกไปเพื่อซื้อบางสิ่งบางอย่างนะครับ อสังหาริมทรัพย์คอนโดที่ดินรถยนต์หรือเป็นมรดกต่างๆที่ผมบอกไปเนาะมันอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เข้ามาหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าต้องเคลียร์กันในเรื่องราวของการแบ่งที่ดินการจัดสรรที่ดินนะครับหรือมรดกต่างๆเหล่านั้นแต่ผมรู้สึกว่าสำหรับชาวลัคนาสิงห์ถ้าคุณมีเรื่องเกี่ยวกับมรดกต่างๆเหล่านี้ คุณจะได้มันจะมีส่วนแบ่งหรือคุณจะได้ส่วนแบ่งที่แบบน่าพึงพอใจกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ตำแหน่งความสำเร็จเนี่ยมันเป็น Five of Swords ขึ้นมาเดี๋ยวผมขอ clarify ขยาย Five of Swords หน่อย ความสำเร็จของคุณมันอาจจะมาจากการแข่งขัน มันเป็นได้ทั้งการแข่งขันกับคนอื่น เป็นได้ทั้งการแข่งขันกับความคิดเยอะความคิดมาก ความกังวลต่างๆของตัวคุณเองด้วยนะครับ สิ่งจำเป็นเลยอะครับในเรือนของความสำเร็จของคุณเลยก็คือ การแข่งขันกับตัวเอง ขอขยาย Five of Swords นะครับคุณต้องแข่งขันกับตัวเองนะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ในเรือนของความสำเร็จมันเป็นในเรือนของ อา การเอาชนะตัวเองมากกว่า ผมรู้สึกแบบนั้นเนาะ Five of Swords เนี่ยในความหมายของไพ่คือการการแข่งขันการชนะผู้อื่นนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าในไพ่อะคุณไม่ได้แข่งขันกับคนอื่นอ่ะมันเป็นการแข่งขันกับตัวคุณเองว่าคุณจะอดทนได้ไหมคุณจะ มีวินัยไหมนะครับ คุณจะ ลุยต่อไหมหรืออะไรต่างๆนะครับ เพราะว่า Five Ten of Coins ขึ้นมามันก็คือความสำเร็จมันก็คือการเงินมันก็คือความมั่นคงนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ แล้วถ้าถามว่าบางคนมีแนวโน้มการเดินทางการเติบโต ในต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนได้ไหม จริงๆแล้วพลังงานของคุณอ่ะผมเชื่อว่าทุกๆคนอ่ะถ้ามีศักยภาพมีความสามารถหรือมีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณไปต่างประเทศได้นะครับ คุณสามารถที่จะทำงานติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ หรือไปเติบโตในต่างประเทศได้ มีแนวโน้มการเดินทางเกิดขึ้นมาสำหรับคุณ จริงๆแล้วบางคนอ่ะอาจจะไป เอ่อเขาเรียกว่า สร้างเงินสร้างรายได้นะครับ อยู่ต่างประเทศไปกอบโกยเงินจากต่างประเทศนะครับ หรือมีแฟนชาวต่างประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับ ขอขยาย Five of Cups หน่อยครับ ในตำแหน่งเรื่องราวของความรักการแต่งงาน เนี่ยครับ Seven of Cups ครับ คุณจะได้เจออีกครับ อย่าปิดกั้นตัวเองยังมีคนอีกเยอะให้คุณได้เลือกครับ คนที่คู่ควรกับคุณ คนที่ทำให้คุณมีความสุขนะครับ ยังมีอีกยังเข้ามาอยู่ตอนนี้เนี่ย มันคือเวลาของการ move on มันคือเวลาของการเปิดโอกาสให้ตัวเองสำหรับคนที่มีเขาเรียกว่าการจบความสัมพันธ์ในเรื่องราวความรักเนาะ ดังนั้นเนี่ยไปปรับตัวเองไปรักตัวเองนะครับแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ มีคู่ที่ดีเข้ามา Five of Coins นะครับ ตำแหน่งในเรือนงานขอดูหน่อย ขอขยาย Five of Coins ครับในเรื่องของงานในเรื่องของอาชีพ เพราะว่าตรงนี้อยู่ในเรื่องของอาชีพ ตรงนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องของกรรมเก่าได้ด้วยนะ กรรมเก่าของคุณเนี่ย แน่นอนว่าคุณอาจจะประสบความสำเร็จ หรือคุณอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงแต่ทำไมเก็บเงินไม่อยู่ มันอาจจะไม่ได้เป็นเพราะว่า มันอาจจะเป็นกรรมเก่าในเรื่องกรรมเก่าในอดีต มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะงก คุณอาจจะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเคย เขาเรียกว่าเคยมีเงินเยอะ เคยมั่งคั่งร่ำรวย แต่ใช้เงินแบบไปในทางที่ไม่ดีนะครับ หรือแบบ เอ่อ ทำในเรื่องราวของสีเทานะครับ อะไรต่างๆเหล่านั้น มันก็เลยทำให้ในภพชาตินี้หรือปัจจุบันนี้เนี่ย มัน มันทำให้การเงินของคุณติดขัดฝืดเคืองก็ได้สำหรับบางคน แต่ผมรู้สึกว่ากรรมในอดีตชาติอ่ะ มัน มัน มันคือบทเรียนที่เราต้องผ่านไป เราแค่ต้องรู้สึกว่า เฮ้ย โอเคแหละ เรามีเงินนะ เงิน คือพลังงานของการให้และการรับ เงินคือพลังงานของการส่งต่อสิ่งดีๆออกไป เมื่อคุณเริ่มแบ่งปันเงินออกไปจากการทำบุญหรือจากการให้ใครก็ได้อะ แล้วคุณไม่ต้องคาดหวังว่าคุณจะได้รับกลับมา ผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆเคลียร์พลังงานของเงินนี้มากขึ้น หรือเป็นในเรื่องของการสำนึกรู้คุณนะครับ คุณอาจจะไม่เคยเห็นค่าเงินเลยก็ได้ ดังนั้นการสำนึกรู้คุณหรือการขอบคุณเงิน ไม่ว่าเงินเยอะเงินน้อยอะไรก็ตามอ่ะ ให้คุณสำนึกรู้คุณนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นสำหรับคุณก็ได้ หรือนะครับในเรื่องของงานเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันคือ มันคือคุณต้องเจอบททดสอบกรรมอ่ะ ผมไม่แน่ใจหรอกว่าแต่ละคนเจอบททดสอบกรรมในเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่าแต่ละคนจะต้องตื่นรู้แล้วก็จะ ตระหนักรู้เองครับว่า มันจะมีความ ความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นมา หรือมันมีเซนส์อะไรบางอย่างบอกคุณเองอะว่าเออ บางทีนี้คือบทเรียนกรรมที่คุณต้องผ่านนะ สอบให้ผ่าน เมื่อคุณผ่านโอเค คุณก็จะ เส้นทางใหม่มันอาจจะเปิดออกสำหรับคุณก็ได้ครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ขอเคลียร์ ขอขยาย Five of Coins เนี่ย Nine of Coins ครับ ชัดเจนครับ มันอาจจะเป็นบทเรียนกรรมที่เรื่องของเงิน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่างานที่คุณทำอ่ะ คุณไม่ได้มีความสุขกับงาน หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า มันยังงานเนี้ยมันยังไม่ได้ตอบโจทย์จิตวิญญาณของตัวคุณก็ได้ สิ่งที่ผมรู้สึกเลยคือ คุณต้องจัดการจัดสรรการเงินของตัวคุณประหยัดได้ครับ แต่คุณต้องใช้เงินเปย์ตัวเองด้วย เพราะว่า Nine of Coins เนี่ยคือคนที่มีความสุขในการใช้เงิน มีเงินซื้อเงินกินเงินใช้ที่คุณสามารถที่จะมีความสุขกับเงินตรงนั้นได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเงินคือความทุกข์เงินคือกิเลสแน่นอนครับว่า ความเชื่อนั้นมันอาจจะเป็นความเชื่อเก่าแล้วก็ได้ที่ทุกวันนี้เนี่ยสำหรับผมผมไม่ได้มองเงินเป็นกิเลสละ เงินคือตัวปลดอากาศ เมื่อประมาณวันพฤหัสเนาะผมไป งานศพพ่อเพื่อนนะครับ ก็คือวันเผาละผมก็นั่งคุยกับเพื่อน เนี่ย แกขนาดเอ่อขนาดเสียชีวิตไปแล้วอะเรายังใช้เงินเลยเนาะ มันมันเพื่อนผมก็บอกเออใช่เนี่ยหมดไปเป็นแสนแล้วอะสี่วันเองอะครับแบบ ผมก็เลยรู้สึกว่าเงินไม่ใช่กิเลสอะถ้าใครมองเงินเป็นกิเลสถ้าใครมองเงินคือความ เงินคืออะไรที่มัน มัน มันทำให้คุณเป็นทุกข์อะไรต่างๆเหล่านั้นอะเงิน ก็จะดึงดูดความทุกข์หรือ ความยากลำบากนะครับความวิตกกังวลเข้ามาให้คุณแต่ถ้าคุณมองเงินในมุมมองใหม่เงินคือตัวเปิดโอกาสเงินคือความสุขเงินคือสิ่งที่ทำให้คุณได้มีโอกาสในการใช้ชีวิตในอิสรภาพในแบบที่คุณอยากจะใช้ เงินก็จะทำหน้าที่แบบนั้นให้กับคุณนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยในในเรื่องราวของการงานนะครับของคุณเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะได้เจองานที่ใช่สำหรับตัวคุณแน่นอนนะครับตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในงานที่มันไม่ใช่ไม่เป็นไรครับแต่มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องอยู่ในที่นี้ตลอดไปลอง ลองฟังเสียงตัวเองนะครับลองฟัง สัญชาตญาณของตัวคุณดูครับว่ากำลังบอกอะไรนะครับส่วนในเรื่องราวของสุขภาพนะครับในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงอาจจะดูนะครับในเรื่องราวของความคิดของคุณนั่นแหละครับมันอาจจะส่งผลให้สุขภาพร่างกายของคุณป่วยเพราะว่าความคิดลบความกังวลความคิดมากต่างๆมันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพลงนะครับเดี๋ยวผมลองขอเปิดไพ่ดูเนาะว่า งานนะครับรูปแบบงานไหนที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์หรือชีวิตของตัวคุณหรือเป็นงานที่เป็นแบบจิตวิญญาณของคุณจริงๆนะครับอันนี้ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะ งานอะไรนะครับที่เป็นเสียงเรียกจากจิตวิญญาณของคุณจริงๆ มีคำว่า artist ครับ Engaging in artistic ครับ active activity is beneficial to your career and every other area of your life ก็คือความคิดสร้างสรรค์แหละ ก็คือ artist อะคือ ผมรู้สึกว่าคุณชอบอะไรที่มันไม่ได้จำกัดไม่ได้จำกัดตัวคุณ คุณสามารถที่จะเป็นผู้นำคนได้ คุณสามารถที่จะเติบโตในตำแหน่งได้ คุณสามารถที่จะเติบโตในอำนาจบารมีได้ แต่ถ้าคุณใช้อำนาจของคุณในตำแหน่งของคุณไปในทางที่ผิด แน่นอนคุณก็จะเจอบทเรียน คุณจะสอบตกบทเรียนในเรื่องราวของเงินนะครับ หรือในเรื่องราวของ กรรมนะครับ ในเรื่องราวของ งานเหมือนกันนะครับ ซึ่ง คุณยังไม่ผ่านและคุณมาเจอบททดสอบในภพชาตินี้อีกครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นเจ้านายนะครับ เป็น เป็นเจ้านายแล้วที่มีเขาเรียกว่ามีลูกน้องหรืออะไรต่างๆเหล่านั้น คุณจะต้องทีทเขาให้ดี เพราะว่าเขาก็คือมนุษย์ และเขาก็ไม่ได้ต่างจากคุณ ถ้าคุณยังมีอีโก้ในเรื่องราวของฉันอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า ฉันมี power ที่สูงกว่า แน่นอนครับว่า มันอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเชิงโครงสร้างสำหรับคุณก็ได้นะครับ ส่วนงานที่เป็นทางจิตวิญญาณของคุณนะครับ หรือเสียงเรียกทางจิตวิญญาณเนี่ยเกี่ยวกับศิลปะนักดนตรี งานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถโชว์ไอเดียโชว์ศักยภาพของตัวคุณเองได้นะครับ งานนะครับที่เป็นเสียงเรียกทางจิตวิญญาณของชาวลัคนาสิงห์ครับ Healer ครับ คุณหมอครับ แพทย์ครับ Healer นักจิตบำบัด คืองานอะไรก็ได้อะที่คุณรู้สึกว่า เออ คุณได้ช่วยเหลือผู้อื่น คุณได้แบ่งปันนะครับ ศักยภาพของไปเนี่ย you have the special gift of healing and desires to share it with others ครับ คุณหมอแพทย์พยาบาลนะครับ อ่ะ จริงๆแล้ว artist เนี่ย นักร้องเนี่ยนะครับ หรือ หรือคนที่ทำงานศิลป์อะจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับ healer ได้เหมือนกัน คือศิลปะเสียงของเขาอาจจะช่วยบำบัดนะครับ อาจจะช่วยผ่อนคลายให้กับคนป่วยหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นก็ได้ แล้วก็ healer ตรงนี้เนี่ย ผมบังเอิญผมไปเที่ยวเนาะ แล้วผมก็เจอนักร้องคนหนึ่ง ผมก็มารู้ทีหลังนะว่าเขาเนี่ย เป็นนักร้องอ่ะเพื่อเติมเต็มตัวเอง แต่จริงๆอาชีพเขาคือบุรุษพยาบาล ผมก็เลยเออว้าวมาเห็นไหมครับ คือเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตราบใดที่เรามีความสุข ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถทำงานอาชีพไหนก็ได้ตราบใดที่คุณมีความสุขกับอาชีพนั้นน่ะ แล้วอาชีพอะไม่จำเป็นต้องมีอาชีพเดียว ด้วยนะครับ คุณสามารถทำหลากหลายได้มาก จริงๆคุณมีพรสวรรค์นะครับ หรือมี gift ครับของขวัญที่สามารถ healing คนอื่นได้นะครับ ไม่ไม่ใช่แค่หมอไม่ใช่พยาบาล คุณอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตบำบัด คุณอาจจะเป็น ครูสอนโยคะนะครับ คุณอาจจะ ทำเขาเรียกว่า อะไรบำบัดก็ได้ครับ ในลักษณะในลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ Oracle Card ครับ หมอดูครับ นักอ่านไพ่นะครับ แล้วก็พวกที่ใช้โหราศาสตร์ การพยากรณ์ต่างๆเหล่านี้ คุณก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สามารถเปิดไพ่ให้ตัวเองได้ สามารถเปิดไพ่เคลียร์ปัญหาให้ผู้อื่นได้เนี่ย มันออกมาเป็น artist หมดเลย ก็คืองานที่ต้องใช้จิตวิญญาณ งานที่ต้องใช้ เขาเรียกว่าใส่จิตใส่ใจนะครับ ลงไปคุณสามารถที่จะทำได้ หรืออาจจะตอบโจทย์ งานที่เป็นเสียงร้องทางจิตวิญญาณของคุณก็ได้ คุณอาจจะอยู่ในงานหลักของคุณ แต่งานเสริมของคุณเนี่ย คุณอาจจะไปวาดภาพ คุณอาจจะไปออกแบบใน Canva นะครับ คุณอาจจะไปอ่านไพ่ คุณอาจจะไปทำช่อง เยอะแยะมากมายนะครับ ที่คุณสามารถทำได้เนาะ งานที่เป็นเสียงเรียกร้องของจิตวิญญาณครับ ชาวลัคนาสิงห์ Family ครับ การดูแลผู้อื่นนะครับ การให้ความรัก ในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่าคือสถานที่รับเลี้ยงเด็กนะครับ Loving your friends and family is central to your life purpose ครับเนี่ย การแชร์ความรักออกไป การมอบความรักนะครับ ไอ้นี้ก็อาจจะเป็นครูอาสาตามดอยหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นก็ได้ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เสียงเรียกร้องทางจิตวิญญาณของคุณอยากให้คุณลองไปทำดูก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าไพ่นะครับ อยากจะมีอะไรบอกกับคุณบ้างในฐานดวงของคุณชาวลัคนาสิงห์จักรวาลครับอยากจะแนะนำอะไรนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ Sanctuary ครับ Sanctuary take time out from the world spend more time alone meditate or go and retreat ฝึกสมาธิเยอะๆครับ ฝึกสมาธิอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะเยอะๆ จะทำให้คุณเนี่ยได้ connect กับพลังงานของตัวเอง จะทำให้คุณได้ตัดสินใจในการเลือกเส้นทางชีวิตต่างๆ คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตามหาที่คุณต้องการอ่ะมันอยู่ในตัวคุณหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณวุ่นวายจิตใจความคิดวุ่นวาย ลองกลับมาอยู่กับตัวเอง ลองกลับมาอยู่กับความสงบ ลองมานั่งทบทวนตัวเอง ลองมานั่งเงียบๆครับแล้วลองฟังว่ามันมีเสียงอะไรเกิดขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเป็นข้อความแมสเสจทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ก็น่าจะครบถ้วนครับ ขอบคุณครับ